พงษ์เป็นนักท่องเที่ยวแบกเป้ผู้ชอบเดินทางคนเดียว เขามาจากกรุงเทพ และเช่ามอเตอร์ไซค์จากตัวเมืองจังหวัดหนึ่ง เข้าไปยังหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอแห่งหนึ่ง ตามเส้นทางที่คนในเน็ตบอกว่าวิวสวยแต่ไม่ค่อยมีคนไป ก่อนออกจากตัวเมืองชาวบ้านเตือนว่าเส้นทางดังกล่าวที่จะไปนี้เป็นถนนเก่ามีคนเคยหลงทางและเคยมีข่าวอุบัติเหตุบ่อยๆ แต่พงไม่เชื่อเขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ผีไม่มีจริงหรอกครับยุคนี้แล้ว ยังจะกลัวกันอีกเหรอ เขาออกเดินทางในตอนบ่าย วิวสองข้างทางสวยงามต้นไม้สูงล้อมถนนเหมือนอุโมงค์ธรรมชาติลมเย็นเสียงนกเสียงแมลงกลิ่นป่าชื้นๆทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาจริงๆ แต่เมื่อพงเข้าไปในป่าลึกขึ้นสัญญาณโทรศัพท์หายไปอย่างสิ้นเชิงและท้องฟ้าก็มืดเร็วกว่าที่คิด เวลาประมาณหกโมงเย็นขณะที่ฟ้ายังไม่มืดสนิท พงเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างถนนเป็นหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปิดหน้า เธอยกมือขอความช่วยเหลือ พงเบรกรถทันทีแล้วตะโกนถามผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นอะไรครับ ผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไรแต่ยืนชี้นิ้วไปทางป่าทึบ พงถามต่อว่า มีใครหลงอยู่ในป่าเหรอครับ แต่ก็ไม่มีคำตอบ ขณะที่พงยังงงๆและลังเลอยู่นั้นจู่ๆเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ดับสนิทไฟหน้ารถก็ดับตาม ความเงียบเริ่มน่ากลัวขึ้น เขาหันไปมองที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปแล้ว เมื่อฟ้ามืดสนิท ป่าทั้งป่าดูเหมือนถูกกลืนด้วยความมืด เสียงแมลงเงียบลงอย่างน่าประหลาด พงพยายามสตาร์ทรถแต่ก็ไม่ติด จากนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆและเยือกเย็นจากข้างหลังหูว่า
ช่วยด้วย
แล้วหลังจากนั้นพงก็ได้ยินเสียงเท้าเดินผ่านใบไม้ เสียงหายใจเบาๆ ราวกับมีใครบางคนเดินวนรอบตัวเขา แต่ในความมืดเขาไม่เห็นอะไรเลย ด้วยความที่สติหลุด พงวิ่งหนีเข้าไปในป่าหวังว่าจะเจอหมู่บ้านหรือเจอใครก็ได้ แต่ยิ่งวิ่งเขายิ่งรู้สึกว่ากลับไปที่เดิม แล้วเขาก็เห็นหญิงสาวคนนั้น ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตาแดงกล่ำ กำลังร้องไห้ เธอพูดว่า ทำไมไม่ช่วยฉัน ตอนนั้น ภาพตัดฉับเข้ามาในหัวของพงษ์ เขาเห็นข่าวจากหลายปีก่อน หญิงสาวถูกรถนักท่องเที่ยวชนเสียชีวิตตรงถนนเส้นนี้ คนขับไม่ลงมาช่วย ปล่อยเธอไว้จนเสียชีวิต วิญญาณของเธอยังอยู่ตรงนี้ เป็นเงาที่ยังไม่ไปไหน รอให้ใครบางคนรับฟัง พงษ์นั่งลงร้องไห้ แล้วพูดเบาๆว่า ขอโทษ ฉันช่วยอะไรไม่ได้เลย หลังจากนั้นเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป มอเตอร์ไซค์ของพงษ์กลับมาสตาร์ทติดอีกครั้ง พงษ์รีบขับรถกลับไปที่ตัวเมือง โดยไม่สนใจวิวสวยงามอีกแล้ว พอไปถึงที่คืนรถ เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง มีชายชราผู้หนึ่งพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดว่า เธอจะไม่ทำร้ายใคร เธอเพียงแค่ต้องการให้มีใครสักคนรับฟัง และช่วยเขาออกจากตรงนั้น ในตอนนี้ ในหัวพงคิดแต่ว่าจะช่วยผู้หญิงคนนั้นยังไงดี หลังจากที่เขาเอาเรื่องนี้เล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็บอกว่าจะไปทำบุญตักบาตรให้ผู้หญิงคนนั้น ส่วนพงษ์ก็เดินทางกลับกรุงเทพ ตั้งแต่นั้นมา พงษ์ก็ไม่กล้าพูดเลยว่า ผีไม่มีจริง